วัสดีครับ สวัสดี ช่วง4 ทุ่มนะครับ เกือบจะครึ่งแล้วแหละนะครับ ก็เรามา ดูคู่ทองกันนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เช็คในเรื่องของตัว ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะดูในส่วนของ พอดีไม่ได้นี่ไว้ โอเคนะครับ ก็เจอกันนะครับช่วง4 ทุ่มนิดๆไม่นิดแล้วฮะเกือบจะครึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับเมื่อเช้าผมวิเคราะห์คู่ทองไปแล้วเนาะก็พยายามที่จะขึ้นไป test นะครับ ที่ราคา เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน ที่ราคา ขึ้นไป test เนาะ ดูซิ ว่าไป test ที่ไหน ขึ้นไป2 รอบ3 รอบเลยนะฮะ2758นะครับ2758ไปไม่ถึงนะฮะ ไปไม่ถึงไปไม่ถึงเดี๋ยวดูชิ ว่าไปถึงตรงไหน ประมาณ2745เนาะนะครับขึ้นไป2745นะครับพยายามที่จะ ทะลุนะครับทะลุราคาที่ ปิดตลาดเนาะเมื่อวันศุกร์วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับวันจันทร์ สังเกตไหมครับว่าเขาทิ้งแก็บตรงนี้นะครับแล้วก็เขาก็ขึ้นไปเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ มีในส่วนของฟิโบที่ผมกางเนาะ150ผมมองว่าถ้าทะลุตรง50ตรงนี้นะฮะน่าจะลงมาเทส ที่ผมพูดไปเมื่อเช้านะครับมันจะมีอยู่ประมาณ2จุดที่ผมพูดไปเนาะ ตัว indicator ตัวนี้นะครับก็จะบอกในส่วนของเกี่ยวกับ แนวรับแนวต้านที่ชัดเจนเลยนะครับ บอกแบบชัดเจนมากนะครับ แต่ผมกางฟิโบแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีโอกาสที่จะมา test ตรง50ตรงนี้นะ ถ้าทะลุตรง50ตรงนี้นะครับโอกาสที่จะ test ลงมา ตรง38นะฮะ 38.1 เนาะตรงนี้ ราคาอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่วันนี้น่า จะหมดแรงแล้วแหละนะครับน่าจะหมดแรงแล้วแต่ว่า volume ยังคงมีนะครับ volume เป็นเทรนขาขึ้น นะครับ volume ขาซื้อนะฝั่งซื้อเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่สังเกตตรง เนี่ยครับตรง volume ตรงนี้ครับ ปกติ volume ตรงนี้มันจะสามารถเปลี่ยนสีได้ขึ้นอยู่กับว่า แรงฝั่งซื้อหรือฝั่งขายไปทางไหนมากกว่ากันนะครับมันก็จะบอกรายละเอียดนะครับ step เหมือนเดิมครับก็คือเทรดสั้น1,000 จุดครับยังใช้ step เดิมนะฮะ วันนี้เก็บกำไรไปนะครับอยู่ที่ ประมาณ1,000 จุดนะครับอยู่ที่ประมาณ1,000 จุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,000 จุดก็ออกไป 0.0 0.05 1 ออเดอร์นะครับ แล้วก็ออกไป 0.02 1 ออเดอร์ก็ไปคำนวณเอานะครับ ในเรื่องของกำไรนะครับ แล้วก็ volume นะฮะ volume ตัวนี้ time frame H1 เนาะก็จะใหญ่นิดนึง ผมมองว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ รอดู5 ทุ่มก่อนนะครับ5 ทุ่มก่อนว่าจะ test ลงมาเก็บตรงนี้ไหมนะครับ จะ test ลงมาเก็บตรงนี้ไหม แต่ว่าตรง gap ตรงนี้น่ากลัวนะครับ ที่เขาเปิด gap ตรงนี้ ผมมองว่าคนล้างพอร์ตกันเยอะนะเมื่อเช้าครับ คนที่พยายามไม่ได้เคลียร์ออเดอร์ตั้งแต่วันศุกร์เนาะมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ฮะเนี่ย คือกลไกการเทรดนะครับ เขาสร้างกลไกมาเพื่อหลอกหรือ ทำให้คนส่วนมากเนี่ยมองในทิศทางที่มันไม่ถูกต้อง คือมันเป็นเกมของเขาอะเป็นเกมของคนที่สร้างตลาดนี้ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเกมการเงินเนาะนะครับ เป็นเกมการเงินนะครับ เกมการเงินตรงนี้เราต้องเข้าใจนะว่าเราอยู่ส่วนไหนของการเงินนะครับ ถ้าเราเป็นรายเล็กนะเราจะอยู่รอดยังไง อันนี้เราต้องมาศึกษา นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรายย่อยนะครับ รายย่อยซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเราเทรดนะครับ เราเทรดกับรายใหญ่เนาะ ถามว่าเรางัดได้ไหมจริงๆมันงัดไม่ได้นะครับ มันเทรดในทิศทางไหนเราก็จะไปตามทิศทางของรายใหญ่ที่เขา ตามเทรนนะพยายามเทรดตามเทรนโดยเฉพาะเป็นคู่ทองเนาะนะครับพยายามเป็นคู่ทองเนี่ยต้องเทรดตามเทรนอย่างเดียวนะครับ คือเทรนขาขึ้นก็ยังมีโอกาสหรือได้เปรียบกว่าเทรนขาลงนะ ตรงนี้แค่ย่อลงมาแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยสังเกตไหมยกเนี่ยครับ ตรงนี้ low เนาะ high สูงกว่านะครับ โอกาสที่จะดันขึ้นก็มีสูงนะฮะก็มีสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เราดูวันนี้นะครับปิดตลาดนะครับปิดตลาด จะไปเบรกตรงจุดไหนนะครับ เนี่ยฮะเขายังขึ้นอยู่เลย เพราะว่าถ้าใครไปดูย้อนไปดูคลิปผมนะเขาก็ยัง test อยู่เหนือเส้น 50 ไปเส้น 70 นะฮะ ถ้าทะลุแบบ ลักษณะแบบเดียวกันแบบนี้นะก็โอกาสที่จะทะลุไปเนี่ยมีสูงมากนะครับ ตรงนี้ยังไม่ลงมาเลยนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยยังไม่ตัดเปอร์เซ็นต์ D เลยนะครับ ตัว Sto เนาะ ตัว histogram ก็ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ histogram สีน้ำเงินอยู่ เส้นราคาซื้อกับเส้นนำตลาดก็ยังทะลุเส้น 20 อยู่ คือมันฟ้องเป็นยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มันฟ้องยังเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้ออเดอร์ sell นะครับผมไม่ได้ปิดนะมันลงมาตรงนี้จริงๆผมต้องปิดจากตรงนี้แหละนะครับ พอดีไปธุระนะฮะไปทำธุระไม่ได้ ตั้ง TP ไว้แต่ว่ามันเป็นออเดอร์เดียวฮะออกแค่ 0.05 นะครับแต่วันนี้ก็ทำกำไรไปหลายออเดอร์แล้วนะครับตรงนี้ถ้า ปิดตลาดจริงๆเนี่ยถามว่าเคลียร์ได้เลยไหมจริงๆมันก็ต้องเคลียร์ออกฮะเคลียร์กำไรออกเลยเพราะว่าผมต้องการที่จะให้ หน้ากระดานของผมเนี่ยมันว่างเวลาเราตื่นเช้ามาเราก็มี แนวความคิดแบบ เขาเรียกว่าเทรดแบบไม่ต้องไปกังวลนะไม่ต้องกังวลว่าเราผิดพลาดจากเมื่อวานแล้วก็เอามาสะสมพวกนี้มันเครียดนะฮะ พยายามเคลียร์หน้ากระดานเทรดนะครับถ้าเคลียร์ได้เคลียร์นะครับเดี๋ยวพยายามอย่าปล่อยข้ามวันนะครับ พยายามอย่าปล่อยข้ามวันนะ วันนี้ถามว่าวิ่งแรงไหมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นปกติของเขานะครับคู่ทองนะครับ ก็1,000-2,000 จุดก็เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ขึ้นไป 2,000 ลงมา 1,700 เนาะก็บวกลบ300นะฮะ แล้วก็ทำกำไรอีกรอบหนึ่งนะถ้าใครทำกำไรตามจุดนี้นะ ก็ 1,700 2,000 วันนี้วิ่งไป 5,000 จุดเลยนะไปกลับนะครับ ไปกลับใน 5,000 จุดเลยนะครับทำกำไรได้หน่อๆเลยนะสำหรับคนที่ ใช้ indicator ตัวนี้นะฮะมันจะบอกในส่วนของแนวรับแนวต้านชัดเจนนะครับ คือบอกชัดเจนแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เราแล้วเราจะออกหลอตเท่าไหร่นะครับก็ ไปดูคลิปที่ผมพูดในเรื่องของตัว MM Money Management นะฮะผมก็จะพูด ผ่านในเรื่องของตัวคลิปนะฮะ ในช่องนะครับไปติดตามในส่วนของข้อมูลในช่องเลยนะครับก็จะลงคลิปนะฮะก็คืออย่าง วันหนึ่งเนี่ยก็มี 1-3 คลิปนะครับแต่วันนี้ลงแค่2คลิปนะฮะลงแค่2คลิปมันเป็นตลาดเช้าวันจันทร์ไงนะครับเช้าวันจันทร์ผมก็จะมีเพจนะครับมีเพจ ที่จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเทรดอยู่แล้วเนาะนะครับ โอเคนะครับเทรดหน้า buy ก็คือยัง ได้เปรียบนะครับเทรดหน้า buy ก็ถือว่าได้เปรียบ ถ้ามาชนในส่วนของตัว resistance 1 นะโอกาสที่จะ ทะลุลงมาในสูงมากนะครับถ้าผ่านตรงนี้นะครับจะไปตัวที่ resistance 2นะฮะไปชนกรอบราคาตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนสีนะครับ ยังไม่เปลี่ยนสีนะฮะมีโอกาสที่จะทะลุเลยนะครับ มีโอกาสสูงมากนะครับ เห็นไหมฮะพวกนี้ คือเราจำไว้เลยนะครับท่านไหนที่มันทะลุแล้วนะฮะแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านแนวต้านจะกลายเป็นแนวรับนะครับสูตรของเขาก็จะประมาณนี้เราต้องดูว่ามันไปรับไปต้านตรงไหนนะครับ ช่วงแก็บที่มัน เป็นช่องว่างอะครับพยายามอยู่นิ่งๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกออเดอร์ สังเกตไหมครับออเดอร์ผมปิดไป2รอบแล้วนะครับก็มีออเดอร์ที่หลงเหลือนะฮะ จริงๆมันเป็นออเดอร์ที่ short ไป เป็น ออเดอร์นะฮะที่ short แบบ 0.05 อย่างเงี้ยจริงๆมันต้องปิดนะฮะเพลินเดินห้องน้ำก็เลยไม่ได้ปิดนะฮะเนี่ยมันบวกไปแล้วครับผมบอกออเดอร์ sell บวกไปแล้ว บวกไปหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ200จุดได้ไหม เนี่ยครับตีไปประมาณเกือบ200จุดนะฮะ200จุดก็ ประมาณ 7-8 เหรียญนะครับ ได้ไหมได้ครับประมาณ 7-8 เหรียญ นะครับ เนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้มันเริ่มเปลี่ยนสีนะครับมันเริ่มเปลี่ยนสีถ้าเขาเปลี่ยนสีนะครับสีส้มสีเหลืองถ้ากลายเป็นสีแดงรวดเลยฮะแล้วก็มี ลูกศรพวกนี้นะครับเป็นสีแดงทั้งหมดโอกาสที่จะย่อลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างสูง ผมว่าเขาน่าจะมา test ตรง618ก่อนตรงนี้นะครับ618ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นตัว breakout นะครับ ตรง618นะ breakout แล้วไปต่อเห็นไหมลงมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะขึ้นไปลง เดี๋ยวผมก็จะเก็บเนี่ยเดี๋ยวมาถึงตรง618นะฮะเดี๋ยวผมก็เก็บออเดอร์นี้ละครับโอเคนะครับเราเจอกันนะครับคลิปละ10นาทีพอเนาะก็จะทยอยลงนะฮะในส่วนของข้อมูลในเรื่องของ indicator ตัวที่ผมใช้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นTrading View นะฮะ Trading View อีกตัวหนึ่งก็ตัวนั้นก็จะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะฮะ เพราะว่า Trading View เนี่ยผมใช้หลายตัวมาประกบตัวนี้นะผมใช้หลายตัวนะครับ เพื่อให้การออกออเดอร์มัน มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ จะบวก1เหรียญ2เหรียญก็คือเงินนะครับบวก1ดอล1เหรียญเนี่ย1ดอลลาร์เนี่ย ไปก็33 34 บาทแล้วนะครับ ก็ถือได้กาแฟเป็นแก้วเลยนะครับนี่เราเทรด อย่างวันนี้ทำกำไรนะครับทำกำไรไป เกือบ100เนาะ ก็วันละ 2,000 ก็น่าจะได้อยู่ นะครับ 2,000 พันกว่าบาทพวกนี้ก็ เขาเรียกว่า มันจ่ายกำไรผลกำไรตามความรู้นะครับและประสบการณ์นะครับวงเล็บนะและประสบการณ์นะครับ ผมเทรดมาหลายปีแล้วนะครับเทรดมาเข้าปีที่6แล้วนะครับ เข้าปีที่6แล้วเนี่ยฮะอยากทุกท่านพยายามเรียนรู้นะครับเห็นไหมลงมาแล้วนะครับเนี่ยไม่ซีเรียสถ้าผมแบบใจร้อนนะ ผมก็จะปิดตรงนี้ผมจะไม่ได้ตรงนี้เลยนะฮะ ก็โอเคครับ เจอกันนะครับทุกๆวันนะครับทุกๆวันมีเช้าวิเคราะห์ในเรื่องของคู่เงินคู่ทองนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ข่าวให้ด้วยนะครับในส่วนของคลิปเนาะ โอเคครับเทรดด้วยความระมัดระวังเด้อนะครับ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับมีเงินเต็มกระเป๋ากำไรเต็มกระเป๋าทุกๆท่านครับสวัสดีครับ